ตอนนี้ก็อยู่ที่overdose
สวัสดีอีกรอบครับ
farm ก็ที่คุยกันไว้เรื่อง Cypress
ถูกต้อง
ใช่ไหมว่าเขาเป็นลักษณะของยีนการแสดงผลอะไรง่ายใช่
อะไรยังไง อ่ะ มาดูใกล้ๆครับ งูบ้านผมตื่นคนนะเพราะไม่ค่อยได้เจอคน ตัวนี้เป็นตัวพ่อของคลัชที่เพิ่งถ่ายกันไปสักครู่นะฮะ
นี่คือตัวเต็มของเขา
ใช่ Cypress Enchi
เขามี super form ไหมครับ
Freeway super form ของ Cypress ก็คือ Super Cypress ครับ เป็นยีน
อืม
codominant อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเป็น super form ก็อลังมาก pattern กับสีดีดมากๆ
ตัวสี
ตัวนี้คือตัวพ่อ
ตัวนี้คือตัวพ่อ
ที่เราตัดคลัชไปเมื่อกี้
ใช่เข้ากับแม่ไอวอรี่นะครับ
โอ้โห การแสดงผลเขาเป็นงูลาย งูสี หรือว่าจะต้องไปรวมกับตัวอื่นถึงจะแสดงผลที่ชัดเจน
สำหรับ ผมคิดว่าเขาให้ทั้งสีทั้งลายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูตัวที่ยังไม่ได้เป็น จริงๆแล้วตัวเนี้ยเนื่องจากมันเป็น freeway ก็ถือว่าเป็น super form นะเพราะมันจ่ายยีน การแสดงผลของตัว Cypress เขาเราเลยยังไม่ชัดว่าลายจริงๆเขาเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดู Cypress จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้
อือหือ
เนี่ยครับ Cypress ผมถึงบอกว่าเขาให้ทั้งลาย แล้วก็สีด้วย
สวย
ต้องมีม่านประเพณีทำไม
มีทุกอันเลย
นะ
ดู
ตัวนี้เป็น
กล่องนี้กล่อง
Cypress Honey Spectre
อือหือ
ผมเอาเก็บไว้เพราะว่าจะเข้ากับตัว Freeway Cypress Freeway ครับ จะได้ทำเป็น Super Cypress
ไม่ไข่อูซิโก้
Freeway
โอ้โห แต่ละตัว
ไม่ Freeway สิ ตัวนี้เป็น Spectre ก็เป็น Super Cypress Combo อะครับ
เอ็กพาย โอ้โห เออเอ็กพาย
ขอสักสองสามยีนพี่เต้
เข้าที่เข้า
ที่เป็นยีน
อ่ะ
เบสแล้ว
เลือดใหม่
นี่
ที่โอ้โหย
อือหือ
อ่ะพี่เต้ยครับ
ที่เป็นยีนเลือดใหม่อ่ะพี่เต้ยแนะนำเลย
ให้ดูงูของผมครับตัวนี้ของผมครับ
ใช่เปล่า
เหลืองมากโอ้ดูหัวดิ
ดูหัวครับ ดูหัวครับ
อื้อหือ
หัว marking นี่ Super Enchi จะแนวนี้
งูบ้านพี่สะท้อนแสงทุกตัวเลยเนาะ
เนี่ยดูหัว
เหลืองมาก
โอ้โห
นี่ไซส์
เอาอย่างนี้ผมบอกก่อนว่าในกล้องเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ แต่ตัวจริงไม่เหลืองนะ ตัวจริงเป็นสีส้มเลยนะครับ เป็นสีส้มจริงๆ ไม่ใช่สีแบบนี้
กล้องมันถ่ายไม่เห็นจริงๆ
เออไม่เข้าเลย
สีเหลืองกล้องถ่ายยาก
กล้องไม่จับสีเหลืองใช่เป็นที่กล้อง
พวก albino อะไร
เราต้องถาม
เดี๋ยวต่อไป
พวกเนี้ย
โปรดิวเซอร์หาโปรดิวเซอร์
ผมจะเลี้ยงงูเขียวแล้วฮะ ให้กล้องจับได้ง่ายหน่อย
นะครับ
อืม
อีกสักสองยีนพี่เต้
นี่อาวุธลับครับ อาวุธลับ
อ่ะสักสองยีน
อีกสองยีน
สักสองยีนที่
มาบ้านโอดี
เป็นยีนเลือดใหม่
มันก็ต้องเป็นโอดีนะ พี่เต้ยช่วยหน่อย
โอ้โห
ถ่ายกับพี่เต้ยแล้วสวย
ฉกมาก
ตัวนี้
ตัวนี้ดุมากครับ
<laughs> ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ปีนี้เหมือนกันนะครับ เป็นDream B 5 YB Red Stripe นะครับ
ชุดที่เราตัดคลัชไปเมื่อกี้มีด้วยไม่ใช่ชุดนี้เหรอ
ยังครับยังครับใช่ ตัวนี้ผมทำกับ Cloud เพื่อทำ OD Red Stripe Het Cloud เก็บไว้ครับ
ระวังโฉกครับตากล้อง
<laughs> ไม่ฉกครับ
ชัวร์นะ
หมู่บ้านนี้เชื่องถอดเขี้ยวหมดแล้ว
<laughs> ถอดเดือยด้วย
แต่คนถือยังเขี้ยวเล็บเยอะอยู่นะคนถือเนี่ย
ไม่เอาที่หน้าเอาที่หน้าเอาที่หน้า
<laughs>
นี่ครับดูลายดู pattern ข้างตัว
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมทางอันนี้ผมได้มาจากออสซี่นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคือตัวผมเองผมก็ดูพอได้นะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น Dream B 5 YB นะครับ สีโอเคประมาณนี้แต่ว่ากระหรือว่าความ clean มันไม่ใสขนาดนี้กับอีกอย่างหนึ่ง side pattern ถ้าเกิดเป็น Dream B 5 YB เนี่ยมันจะมีเส้น spider ให้เห็นอีกเยอะ
มีเส้นม่วงๆวิ่งขึ้นมาเลย
นะครับแต่ว่าตัวนี้พอมี
ปื้ม
Red Stripe เข้าไปเนี่ยมันทำให้ side pattern clean แล้วก็ สีของ จริงๆตัวนี้มี OD แค่ยีนเดียวแต่พอมี Red Stripe เข้าไปเนี่ยมันดูแทบจะคล้ายเป็น Super OD เลย
อืม
ต่างกันเยอะฮะ
ตรงนี้มันออกแดงๆ
สปอนเซอร์เข้ารายการผมได้แล้วฮะผมต้องใช้กล้องจริงๆแล้ว <laughs> นะฝากถึงสปอนเซอร์เข้ารายการผมได้เลยตอนนี้โทรศัพท์เอาไม่อยู่นะครับเวลามา overdose เอาไม่อยู่ฮะแต่ละตัว
เพราะว่าเหลืองเหลืองส้มมาก
เก็บไม่ได้เลยครับ แนะนำเลยครับแนะนำเลยไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ประมาณนี้ครับ
มา
ได้เดี๋ยวเอาลูกมาให้ดูถ่ายตรงนี้แหละครับ ชัดกว่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ระหว่างนั้นเรามีแอบดูครับแอบดู
โอ้
มาดิกรา
ใส่เฟซมาดิกา
พี่เติ้ล
อืม
Black Pastel CG
เฮดคาว
อะไรอีกครับพี่
Black Pastel CG Cloud ตัวเมีย
โอ้ลายข่าวชัดเจนมาก
สีแปลกมากเลย
ลายข่าวชัดเจนมาก
นี่ความส้มถ่ายไม่ติดเลยนะครับ
ไม่
ไม่
ตัวจริง
ติดเลย
ติดเลย
นี่ส้มมาก
ไม่ติดเลย
สปอนเซอร์เข้ารายการเลยได้นะครับซื้อกล้องให้ผมได้แล้ว
อันนี้คือส้มมากเลยนะ
อันนี้สวยอันนี้สวย
โอ้ยอันนี้สวย
ไปอีกหนึ่ง
78ยีนตัวนี้
<laughs>
อาร์ตพี่ฟาร์มทำได้ปะอันเนี้ย
48 ยีน
มีอะไรยัง
ตอนนี้ได้ 77
ไม่ได้เข้าอาริโกะ
โอ้โหตัวนี้สวยจริงๆ
อืมโหกล้องไม่ได้เลยอ่ะขนาดว่ากล้องไอ้นี่นะ
ทายครับทาย
โอ้ยอยากปาโทรศัพท์ทิ้ง
จริง
เอาเลยเอาเลย
ตัวนี้เป็น
อ่ะทายมอฟครับ ยีนอะไรบ้างเอ่ย
โอ้โห
เอออันนี้อะไรบ้าง
ทายก่อนเลยครับ
OD เอนชีคาเลโก YB มากกว่านั้น
มากกว่านั้น ให้มากกว่านั้น
อ่ะเฉลยเลยครับพี่
งูหลุดครับ
ไม่ทันเฉลยครับมาอีกตัวแล้วงูหลุดด้วย
อ่ะเฉลยครับเฉลย
OD Pastel Calico Red นะครับ
อเลส
เลสนี่ดู pattern
อธิบายเลสซิว่าเลสส่งอะไรให้ OD ได้บ้าง
อัพเคลียร์
แต่ตอนนี้มันจะมีลายห่วงๆที่คอใช่ไหมพี่ เลสอะ
ใช่ มันจะเป็นลาย
ลายมันคล้ายๆโซ่นะ
มันจะส่งสีส้ม
เนี่ย ดู pattern กับดูสีนี่
แล้วตอนนั้นยินเดี่ยวชัดเลย
ลองดูครับยีนเดี่ยวเลสเฉย
อันนี้คือยีนเดี่ยวเลสนะครับ สีเขาจะออกเรียกว่าทองเลยครับ
อืม
อันนี้คือตัวเต็มของเขา original เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลส original เลยครับ
ใช่ครับเลสเฉยๆ แต่ถ่ายมามันออกเขียวไปหน่อยนะครับ
มันไม่
มันไม่เหลืองไม่ทองเหมือนในตัวจริง
ตัวจริงสีแบบ
โอดินพาสเซลคาริโกเลส
เอาอะไรต่อล่ะครับ
โอ้โหลองโชว์อาวุธลับไหมครับให้ทางบ้านทายกัน
อ่ะ มา
อีนี่
โอ้โหรู้สึกเป็นเกียรติอย่างแรงนะครับเจ้าของฟาร์มเองยังไม่เคย
นี่
present งูตัวเองผ่านเพจขนาดนี้นะฮะออกมา
โอ้
โอ้ผมติดใจตัวเมื่อกี้จังเลย
ตัวนี้เป็น Black Pastel ไฟไฟ OD Het Clown นะครับตัวผู้
คอสวยมาก แหม
เชื่องครับเชื่อง ดีดนิ้วก็มา
งาบ
ไม่กัดมือครับกัดแต่คอตัวนี้ ให้ดูอาวุธลับไม่ต้องเฉลยนะครับว่าตัวนี้คืออะไร
พี่เต้ย
ตัวนี้ไม่ดุนะครับหูฟอดๆเลย
ไม่แน่ใจว่าสีนี้ถ่ายออกมาจะได้หรือเปล่า
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่เห็น
ค่ะพี่
ไม่ได้เลยครับเก็บไม่
นี้ตัว
ตัวจริงนี่ส้ม
ได้เลย
นี้ไม่เฉลยครับ
มาก
เก็บไม่ได้เลย
ตัวนี้เป็นอาวุธลับ
อืม
บัสกลางหลัง
บัตรกลางหลังไม่ได้เลยครับสีไม่ติดเลย
นิดหน่อย
ตัวนี้นี่ กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
โอ้โหมันดั้งด้นมา ด้วยความลำบากยากเย็น ประมาณนี้ครับผม
นะครับก็น่าจะพอ ยั่วน้ำลายหลายๆท่านได้นะครับ สำหรับงูฟาร์มนี้นะฮะสุดจริงๆสุดจริงๆแนะนำถ้ามีโอกาสได้มาซื้อหรือว่าได้มาเยี่ยมชมฟาร์มนี้แนะนำให้เอาแว่นตาดำมาด้วย นะครับเพราะว่างูแต่ตัวแสบตาโอ้โห
แถมแถมตัวแถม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 
มายังไม่จบยังไม่จบ
นี่ทางผมเลยเนี่ย
ทางพี่เลย
มีเสือดาวเนี่ย
อันนี้แค่ OD และเปิด Het Clown นะครับ
อืม
โอเค
นะครับ ไม่ต้องฝากแล้วครับสำหรับฟาร์ม Overdose ทุกคนอยากมาแน่นอนนะฮะ สุดๆจริงๆฟาร์มนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เป้
ยินดีครับ
อ้าว
อี
ยินดีครับ
มาครับ
กรอบหนึ่งนะฮะที่
ย้ายกลับมาอยู่ฝั่งนี้ครับ
รอบหน้าต่อเลยครับ
มา รอบหน้าเดี๋ยวเรามาอีก
นี่ลองถ่ายนี่หน่อยครับลองถ่ายนี่หน่อยครับ
ผมขอแถม ตัวนี้อีกตัวได้ไหมครับ
ลองถ่ายหน่อยครับนี่คือที่ยังไม่ออกไข่นะครับ
มาเลยครับ
ที่ติดติดนี่คือกำลังมานะครับ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว ลองมาดู OD ที่เป็น High นะครับว่าไซส์โตเบ้อเร่อแล้วเนี่ยยังให้
ดูคุณภาพ
ยังใสอยู่
โอ้โห
คุณภาพของ OD ครับ
ใสคลิป
นี่ไซส์ประมาณเกือบ3โลนะประมาณ
มัน ตอนนี้ เปิดแฟลชมันจะ
7 2.8
อืมหรือเปล่า
ลองดูดิ
ได้ไหม
ยิ่งจืดกลัวจะยิ่ง
นี่
ได้ไหมพี่ครับ
จืด
ถือสูงสูง
เอาเป็นบวกความสวยจากโทรศัพท์ผมเข้าไปอีก 50% ให้ 50% เลยครับตัวจริงสวยจริงๆสวยมากสวยมาก
อืม คนละเรื่องกับในกล่อง
คือปกติแล้ว เขาจะบอกว่าเวลางูบอลเวลาโตเนี่ยมันจะ drop ลงไปเยอะมาก
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเก็บตัวที่มันโอเคโอเค ยีนเกรดดีๆเนี่ยโตขึ้นมันก็ยังสวยอยู่ครับ เรียบร้อย
อยากจะขอบคุณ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 สัก100 ครั้ง1,000 ครั้งนะคะที่ ให้โอกาสรายการเล็กๆได้เข้ามาถ่ายนะครับเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างจะ
ยินดีครับ
private ส่วนตัวมากๆเลยแล้วก็
ครับเจ้าของยังหาห้องไม่ค่อยจะเจอเลย
งูที่ แล้วก็ขอบคุณแอร์ที่ติดด้วยวันนี้
<laughs> ครับผม
นะฮะถ้าแอร์ไม่ติดนี่ตายแน่นอนนะฮะตายแน่นอนนะครับเดี๋ยวคลัชหน้าเทปหน้าเจอกันมีเด็ดๆอีกเพียบเรา
เจ้าของชอบหลงไปห้องข้างๆ
แน่นอน
ดิวกันมาเรียบร้อย
ชัวร์
นะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม